ขอกราบดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะผมน้ำเกมเมอร์แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด อี พี เจ็ดนะครับตกปลาต่อเดี๋ยว เราจะรอ จี เอ็น เอฟ พี เข้ามานะฮะ
บูบบูบบูบบู
นะครับอาจจะมีเสียง
บ
รบกวนนะนะ
อาจจะมีเสียงรบกวน
เออ
อาจจะเมมเต็มมากในบางคลิป
เย้ตกปลาได้ทนแล้ว
ก็มีอยู่คลิปนึงที่ผมลงไปห้านาทีนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนั้น
จี เอ็น happy เข้ามาแล้วครับ สวัสดีครับ หุยหุยผมตกได้เซนเดล เฮ้ยคุณดูดิ เราอาจไปเจอมา
ไม่เจอผมหรอกครับ
เอออยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมทำที่ตกปลาให้เอาไหมฮะ
ได้ได้ก็ดี
เดี๋ยวคุณ ช่วยกันตกแล้วถ้าคุณเจอแมว คุณได้เอาแมวตัวนั้นเลย เจอ ผมไม่มีไม้ตัดก่อน
นี่ครับผม ขอไปหาแมวคุณก่อนนะครับ
ตัดไม้ก่อนนะครับ
อย่าลืมล้างเท้าด้วยนะมีที่ล้างเท้าด้วยครับ
ตัดไม้ตัดไม้
ต้นน้ำห้องน้ำอยู่ไหนนะ ต้องเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยว เก็บเก็บอะไรเหรอ
เจ็บอะไรก็ได้
โตแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่
ยังไม่โต
ก็
จะ
ครับ
มันจะอะไรนั่งหนู
เบ็ดตกปลาของคุณอยู่ในกล่องนะ
สบายใจ
ที่ตก ตกปลาในบ้านก็ได้ ไม่ต้องไปตกปลาที่ไหนไกล
ไม่ต้องตกมาตกมาด้านนอกเชื่อผม
ในบ้านนี่แหละ
เราสักอย่างต้องแปลกกว่าคนอื่นอยู่แล้วต้นน้ำ จะเออเดี๋ยวเดี๋ยว นายตกปลา
ตกได้
เอาจริงเหรอต้นน้ำ
ตกในน้ำส้วมก็ได้นะ
ได้ ได้อะไรครับ
ได้ได้ปลา
ก็ขอโทษขออภัย
เฮ้ยเงียบ
ที่เออผมผมลืมบอกไปอย่างนึง ผมรับทำ ว่านะผมรับทำ ผมรับทำทำทุกอย่างต้นน้ำติดพิษเหรอ
อืม กินไก่
ต้นน้ำเป็น ไก่เขาบอกว่าห้ามกินแต่ในโลกกินก็กินได้ แต่อ้วกนะครับ
มาเร็วมาตกปลากัน ตกปลาเป็นใช่ปะ
เป็นครับผม
พิง พิง ต้องต้องให้มีน้ำอย่างนั้นปลาหมาก้อนนะ ต้องให้มีน้ำแบบ เป็นติ้งน้ำไป
ฮิโร่ครับผม ผมเคยเล่นมาแล้วครับคุณ
โอ้ได้สองตัว เอาพิง เอาปลาไป
เฮ้ยคุณตีผมทำไมอ่ะ
ไปไปหา
ตีผมเหรอ
ไปไปหา
นี่ครับผมรอจังหวะเดี๋ยวครับ จุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวผมไปหา
ได้ไข่ปลาหมึก
เดี๋ยวผมไปหาเมียวมาให้
ผมทำบางอย่างวันหนึ่งอะ
มาเร็ว
แสดงว่าปลาหมึกเอากระเจียวตัวเองมาผ่า
มาเร็วแมวแมว
ได้ปลาหนึ่งตัว
ปานเถอะแมว มาเร็ว
ปลากี่ตัวแมวจะรัก
กี่ตัวก็ได้แต่บางครั้งมันก็ไม่รักไปต่อแมวไปผมมีสองตัวแล้วไปเดี๋ยวผมให้
เดี๋ยวก่อนผมขอตกก่อน
มาเร็ว นะ นะครับ
รอรอรอเจอ
ปั๊ม
ไปเถอะไป แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอผมด้วยผมจะทำเตียงแป๊บนึงผมมีเตียงอันล้ำค่าที่ผมจะให้คุณลอง
ไป
เล่นดูนิดหนึ่ง
เฮ้ยแมว
ตอนนั้นเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
โอ้
พี่ทำอะไรพิเศษให้ดู
แมววับ
ต้นน้ำต้นน้ำ
นะ อะไร
พี่สามารถทำเตียงอันนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวใจด้วยเอาเตียงเก่าอ่ะ
อ่าพี่ให้เตียงสีน้ำตาลกับต้นน้ำนะ
โอเค
มาตรงนี้เลยเตียงสีน้ำตาล
มาเร็วผมมาแล้ว
แป๊บนึงครับรอก่อนดิ
ผมไปก่อนนะ
ใจร้อนอีกแล้วคุณรอด้วยเดี๋ยวผมหลง ผมไม่เจอคุณ
เฮ้ยแมวโอ้แมวอยู่ฮะ
ผมเอาสีดำนะ
โอเคผมสีอะไรก็ได้
ผมวางให้คุณแล้วแหละไม่ต้องพูดมากหรอก
แมวไปกันต่อไป
เฮ้ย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  เฮ้ยรอด้วยดิ
นั่นแหละ
น้ำน้ำเกมเมอร์รอด้วยครับ
เดี๋ยว โอ้ยกลับบ้านก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมจะขุดดินทำทางไป
กลับบ้านให้หน่อย
ไม่ไปขุด
ผมมีหินทำไม
เอามีหินเท่าไหร่
หกสิบสี่กว่าอัน
ผมขอหกสิบสี่
ทำไม
ไม่ละเดี๋ยวเราหลงอ่ะ แล้วก็
คุณมาหาผมไม่ได้ก่อนดิ ผมจะไม่ไปหาคุณ
คุณจะไม่มาหรอเดี๋ยวคุณจะเอาแมวไม่ได้นะ
คุณมา ผมมีปลาแค่ตัวเดียวเอง
โยนปลาไม้ผมก่อนเดี๋ยวฝังไว้ที่ผม แต่โยนหินก่อนดีมาก โยนปลามา ดีมาก ไป
เฮ้ยแมวว่ายน้ำเล่นอ่ะ
อุ๊ย ก่อน
ไปหนูไป <laughs> เดี๋ยวคอยผีเสียต้นน้ำอยู่ พี่ต้องหาวัวให้ได้อ่ะ เพราะว่าวัวเป็นสิ่งสำคัญกับพี่ พี่ต้องการหนังอีกหนึ่งอัน
จะทำอะไรเหรอ
สครับชุด
ชุดอะไร
ชุดไอ้นั่นน่ะชุดที่เอาน้ำใส่ไง
รองเท้าอ่ะ
รองเท้ามั่งอะไรพวก
ผมมีอยู่สาม
โอเคผมขอ ดูนี่ มา
แต่เดี๋ยวอยากเพิ่งกลับบ้านเออคุณกลับบ้านไปค้าของก็ได้ผมตั้งหินไว้ฮะตามหินมานะ
แต่มันจะมืดแล้วผมว่าถ้าผมมาอีกทีมันคงจะมืดแล้ว
มันคงจะไม่แน่เหนียวมาแล้ว เราห้ามออกจาก jungle นี้เด็ดขาด
เดี๋ยวมันออกไปผมจะหาให้ดูนะครับ
เพราะ jungle นี้มันมี ถ้าเราออกจาก jungle นี้มันจะไม่มีแมว แมวมันอยู่ jungle นี้ฮะ
ได้ยินเสียงแล้วครับ ผมบอกเสียงครับ มันดังเกินนะโอเคครับ ขอร้องเออผมจะขอสองอย่าง หนึ่งคือคลิป intro ผมมันเยอะหรือคุณอยากให้ผมทำ intro หรือสอนทำ intro ครับ
เคยพูดกับใครอะ
อืม
อ๋อ
เปล่า
ก็
แอะแอะแอะหนึ่ง
แมวนายมาได้นะ ตามมา
เย้ได้ส้มตีนแล้ว
ตามมา ตามมาให้ถูกด้วยนะ
ผมทำส้มตีนเป็น ที่ผมครับส้มตีนเป็นแล้ว อุ้ยมืดจริงต้นน้ำ
มาเร็วเมียวเฮ้ยเมียวโอ้นึกว่าหาย เดี๋ยวมันจะเหมือนคลิป
เหมียวเขาหายครับเหมียวเขาหายไปแล้วคลิปหนึ่งครับเขาเสียวผวาใจ
เดี๋ยวจะ แต่ไม่เป็นไรเหมียววาร์ปมาเฉย
เดี๋ยวมันวาร์ปได้คุณยังไม่รู้เหรอ เดี๋ยวมันจะตามเจ้าของไปเลย
ผมเนี่ยแหละเจ้าของ
ไม่ใช่ผมเจ้าของ
โอ้ยมุ
ต้นน้ำอย่าให้อาหารเองอย่าให้อาหารไอ้นั่นเองนะถ้าเจอแมวอย่าให้อาหารแมวเองนะ
คุณก็ต้องมา
ผมกำลังจะตามคุณไปเนี่ยผมเจอโขดหินเต็มเลย
นั่นแหละตามมา
เดี๋ยวว่าแค่สมมุติผมเจอหินอีกแบบนึงแล้วผมถึงไปตามนะ ผมยังไม่เห็นคุณสักตัวตนเลย
ผมอะ
คุณจะเดินวนไปทำอะไรนะ
เออ
คุณต่อสะพานเหรอคะ
ใช่ใช่
ต่อสะพานทำไมคะ แมวคุณจะได้ข้ามมาได้เหรอ
ให้ อืม
แมวคุณข้ามได้อยู่แล้วป่ะคุณ
ไม่
โอ้ผมเจอชื่อคุณแล้วคุณรอผมด้วยดิ
ไม่รอ
ไม่รออีกโถ่เอ้ยขี้โกง
เฮ้ยเราเดิน
เจอ
เรา
เนี่ยเริ่มละเริ่มละเริ่มเริ่มหลงละ เดี๋ยวคุณจำทางกลับบ้านไม่ได้ผม
ผมจำได้
ผมจะร้องไห้เลย นี่ผมเจอคุณแล้วครับ ผมเจอคุณแล้วคุณ
ค่ะ
ฮัลโหลทำอะไรอยู่จ๊ะ
ต่อบล็อกอยู่
ผมมาคนละทิศทางกับคุณคุณแมวคุณหาย
อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไหนไม่เห็นมี ไม่เห็นมีเลยเอาตามตามเรามาทำไมอ่ะ แหละมันตามใคร เอาเรามาตามต้นน้ำ
แมวมาเร็วณเวลานี้เรายังไม่เจอแมวสักตัวเลย แต่ถ้าเกิดเรา
ณเวลานี้เราจะหลงบ้าน ต้นน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำแป๊บนึง
บล็อกผมก็จะหมดแล้วถ้าหมดเราจะจะกลับบ้าน เราเราค่อยมาอีก
ผมขอกินเนื้อแป๊บ เออ อ๋อ
อาจจะมีเสียงรถนิดหน่อยนะ
ขอโทษด้วยนะครับ
อาจได้แปดนาทีแล้วผมอะ
ผมไม่รู้เท่าไหร่ช่างมัน
ไปกลับบ้านจะมืดไม้
เอาคุณคุณรอด้วย
หินหมดพอดีไปกลับบ้านกลับบ้าน
คุณรอด้วยคุณรอด้วย คุณรอผมด้วยดิ ถึงจะมีหินแต่ผมก็ลงนะ
เมียวไป เมียวเมียวเมียว
คุณรอผมด้วย ผมขอชุดขุดแตงโมก่อน
หินหาย
ฮะ
หินหาย
คุณไปไหนรอผมด้วยตามมาผมจำได้หินคุณอยู่ไหน เออเออจะตายไหมเนาะปันเน่
เฮ้ยมาเร็วจะมืดแล้ว
แมวไปเร็วแมวพี่ถือดาบไว้เลย โอ้ งับน้ำ
ไปก่อนเลย
เอาเจอ หินอยู่นู่นต้นน้ำไปไหน
ไปที่สะพาน
หินอยู่ทางนี้
ทางนี้อย่ามั่วผมมาที่สะพานแล้ว
ผมก็เห็นคุณอยู่นะ
เฮ้ยจะมืด
ไอ้เหมียว
จะมืดแล้วจะมืด
เหมียวเหมียวเหมียวโดนซอมบี้กัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มันมันไม่โดนกัดไง
แล้วถ้าเหมียวสมมติเหมียวโดนซอมบี้กัดแล้วต้นน้ำ
มันไม่โดนหรอก
โอ้ในโลกจริงเหมียวก็โดนซอมบี้กัดได้
เฮ้ยจะถึงบ้านแล้วเร็วทุกคน
อีกห้าเมตรครับผม
ไม่ถึงเมตรโอ้อีกอีกไม่กี่สอง
รู้สึกมืดรู้สึกมืด
งั้นไงเราอินทร์แล้ว
นี่ไงครับผมมืดแล้ว
จะมืดแล้วรีบ
หน้าจอผมมืดอย่างเดียวเลยครับไม่เห็นอะไรแล้ว โอ้โห this is the creeper
วิ่งมาแล้ว
creeper กลัวแมวใช่ไหม
อืม
มันก็จะไม่สามารถเข้าบ้านเราได้แต่มันก็ระเบิดใส่บ้านเราได้
ใช่
น้ำเข้าบ้านทางลัดเลย โอ้โง่
เออจะ
โง่อีกแล้วครับผม โง่ไปลุยตรงนั้นอีก
มาเร็วเหมียวเฮ้ยเหมียวมันไม่เข้าโอ้โห
อาบน้ำดีกว่าครับผม จุ๊บจุ๊บพี่ทำกับดักไว้เล่นหน่อย
ผมอัดคลิปอยู่ฮะอย่าเสียงดัง
ครั้งที่แล้วผมจำได้ผมทำกับดักไว้ครับ ใคร ดูคลิปผมก็จะรู้ว่าผมทำกับดักอะไรไว้นะ ต้นน้ำอาบน้ำกันเร็ว อาบน้ำเร็วต้นน้ำ
เดี๋ยวพาแมวเข้าบ้านก่อน เข้าไป
ไอแมวอบรถปิกาจูเหรอ
เฮ้ย
อันดี
เฮ้ย
คุณครับมาอาบน้ำเร็ว
ผมมีเซตโดด้วย
มาเร็วๆเถอะ
เนี่ยกำลังไปอาบอยู่
อาบอีกฝั่งหนึ่งของผมไม่ไม่อย่าไปอาบโถส้วม
อะไร
มาอาบอีกฝั่งหนึ่งของผม
ให้อาบน้ำส้วมเหรอ
ไม่อาบ มาดีๆมาอีกฝั่งหนึ่งของผม
ไอ
นี่คือมุกครับผม
้ มุกมึกอะไรล่ะ
มันจะผมแกล้งแล้ว
ตาโลกเหรอ
ใช่ตลก
โอ้ย แล้วที่นอนสีขาวนั่นของใคร
ที่นอนสีขาวทุบไป เอาไหมผมเอาไหมผม
ไม่ให้
ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอ
ให้
ผมสีดำนะ อาจจะของใครอ่ะ
ไม่รู้อะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ กระโดดนุ่มดิ เอา ต้นน้ำแย่งของพี่ทำไม ลงมา เออของอุ้ยอ้ายอันเนี้ย เอานอนเออนอนแล้ว
ผมป้าผม
อ้ายคุณผมอาจจะสิบสองนาทีแล้วนะ
ผมอัดผมก็อัดได้สิบสองนาทีนะ นอนนอนนอนพรุ่งนี้เราจะไปหา
ผมจะสิบสี่ พรุ่งนี้เราจะไปหาแมวกัน
มี monster อยู่ใกล้ฮะ
อะไรครับ
มี monster อยู่ใกล้
แล้วทำไมผมนอนได้อะ
ชาเราไม่ได้นอนแล้วเสียใจด้วย คุณนอนไปก่อนเดี๋ยวเวลาคุณลุกขึ้นมาเดี๋ยวนอนไม่ได้ เดี๋ยวผมมือปราบสัมภเวสี
ขอดีๆเถอะซอมบี้มาคือเรื่อง
ผมคือมือปราบสัมภเวโอ้
What is ปลาร้า ปลาร้าคืออะไร
โหได้ที่ขุดจอบมาด้วย เหล็กด้วย เอ๊ะ
What is ปลาร้า
คุณเอาวันนี้ไป
อันไหน ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
โอเคโอ้โห จะหมดแล้วเนี่ยนะเอาไหมผมอีกโอ้
ได้มาจากซอมบี้
อืม this is ปลาร้านอนเจอ
มานอนแล้ว ผมนอนบนอากาศ
ผมขอกระโดดนอน อ้าว monster อยู่ใกล้อีกนอนไม่ได้
โอ้ยเห็นไหมคุณนอนช้า เดี๋ยวผมอยากการเรียนค่า creeper ระยำนะ
ถ้า creeper คุณต้นน้ำก็จะจัดการให้นะครับผม
ไม่
อ่ะนอนได้แล้ว
โอ้กิฟ ซอมบี้มันอยู่บนหลังคาบ้าน
นอนได้แล้วต้นน้ำอ่านอนเหินอากาศต้นน้ำมาดูด้วย
โอเค โอเค เอ๊ะนอนปกติ
ผมทำอะไรอยู่ครับ
ก็นอนอยู่
นอนเหินอากาศก็
ไม่ เย้ไป
ขอโทษด้วยนะครับที่ผมลืมคุยกับ ท่านผู้ชมของผมมันแล้วนั่นครับ เฮ้ยเหมียวมาอาบน้ำเร็ว
ไปไป เมียวเมียว มันไม่อาบก็ช่างมันไปกันเถอะ
ตัวเหม็นมาสองวันแล้วเนี่ยไอเหมียวอ่ะ
มันไม่เคย ระวังด้วยไปเราไปหาเหมียวกันต่อ
เฮ้ยเหมียวมันกำลังนั่นอยู่ตามผม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปหาหยุด stop stop เราจะไปขุดหินก่อนฮะ
วอตอีปลาร้า
เราจะขุดหินเยอะๆก่อน
ทำไมครับ
โอ้ย อย่าอย่าลืมครับ ที่เราต้องขุดหินเดี๋ยวเราจำบ้านไม่ได้
เจอ คุณเดินสวนผมทำไม
ไม่ นี่ใน
คุณมีที่คุณเหล็ก
ไม่มี
มี
ที่ขุดเหล็ก นี่มันที่ขุดดิน
ที่ขุดดินเหล็ก
เออ
จอบเหล็กเอาไง ใช่ไหม
น่าจะใช่
คุณแอบไปข้ามมาจากใคร
ผมกำลัง หา ข้างบนนี่อาจจะมี creeper ก็เป็นได้
ไม่มีดูแล้ว ที่เพิ่งเกิดเลย
เราไม่ได้เข้า
ไอ้ creeper
โอ้โหโอ้โห creeper creeper หัวกับปุ
ผมขำครับผม เออคุณมาขุดตรงนี้ทำไม
ไม่รู้
โอ้น่าเสียดายหินลูกนี้อุตส่าห์วางไว้
ไปกันต่อไปไป
หมาตัวไหนมันมาขุดอีก
เขาด่าผมอะ
เอาขุดแค่เนี้ย ขุดแค่นี้ไม่ต้องขุดก็ได้
บายอาจจะมีเสียงรบกวนไปหาเอ้ยเหมียวเป็นไรโย ยูว่าซอบ
แหละโอเคครับ
อะไรต่อละมาเร็ว
รอผมด้วยดิ โอ้วัดดีปลาลา
งอบ
รอผมด้วย
งอ
ยี่แหละ
ปอบงอ
ไปด้วยไอ้ต้น
คลิป
ไอ้ต้นน้ำเกมเมอร์ทีวี
เฮ้ยเหมียวจมน้ำได้
ถ้าคุณไม่รอผมผมจะไม่บอกทุกคนให้กดติดตามช่องคุณ
ครับผมก็
ทุกคนโปรดไม่ต้องกดติดตามช่องเขา
เฮ้ย
ถ้าเขาไม่รอผมนะครับ
เฮ้ยฝนตก
นี่ก็ไม่ต้อง ไม่ผมรอเล่นนะกดติดตามช่องนี้ด้วย
เฮ้ยฟ้า
ไม่ใช่ผมนะ
ฟ้าฟ้ามืดฟ้าผ่า
ต้นน้ำรอไอแอมด้วยไอแอมมองไม่เห็น ต้นน้ำเราต้องสองคนจะติดกันไว้
เฮ้ยเหมียวอย่าไปไหนดิ
แต่อยู่ห่างกันต้นน้ำสองคนจะอยู่กันไว้
อยากจะกินแกงโมย้วย อืม
ไม่มีอาหารเหรอ
เออ
อุ้ยอร่อยจังเลยแตงโม
อือ
ถ้าใหญ่ๆเราเก็บเอาไว้ในตู้เย็น
ไปแล้ว เจอแกะ
คืออะไรอ่ะ
เจอแกะ
อุ้ยคุณมาผมสิ ตกใจหมดตาคุณตาย
นั่นมันซอมบี
นี่คือจะซอ้มบี้เราจะฆ่าเอง เราจะเอาเวล ไม่ทำอย่างอื่นเราจะเอาเวล เฮ้ยต้นน้ำซอมบี้ชาวบ้าน
เพิ่งรู้เหรอ
ถ้าเป็นซอมบี้ชาวบ้านแสดงว่า
ทำไม แสดงว่าอะไร
มีชาวบ้านมีบ้านชาวบ้านอยู่แถวๆนี้ดิ คุณรอผมด้วย
ไม่ละ สมตำตำตำปูปลาเอ้ย
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เราต้นน้ำคือนิจ่าที่จะให้มารีวิวนะครับ
คำนี้อีกแล้ว
ไม่จริงก็หรอก เดี๋ยวตีแมวต้นน้ำตายให้ดู
โอ้
เอาตายแล้วต้นน้ำแมว
ย ไอ้เมียวเอ้ย
หลอกเล่น
อะเมียวหาย อ๋อนึก
มาตามหลังที่มัน วัดอีปาลา ตาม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 ปูปลาลาปลาลาคืออีหยังอะยังบอกฮู กินปั๊บกินแตงโมปั๊บ โอ้ดิดดิดอะปลา ดิดดิดอะแมวเหยียบหางแมว เหยียบหางแมวแมวไม่รู้สึก ตกใจเหรอ
ไม่
ต้องไปตื่น
อู้
ใครก็ไปตุยตูดเลยน้องงูเคย
เราวนจนไม่มีที่จะไปแล้ว
คุณ จะไปไหนก็รีบๆกันนะ ตอนนี้มันเช้าหรือมันมืดดีครับคุณว่า
ผมไม่รู้ว่าฝนมันตก
ผมว่าตอนนี้มันเช้าอยู่ อุ้ยแมวว้า แมวว้ามาตัดหน้าผมเฉย นี่ผมไม่ตีแมวคุณนะคุณ
เออ
เราหลงในเกาะแล้วตอนนี้
ช่างมัน แมวไม่เจออีกโอ้ยกลับกลับแล้วไปกลับกลับกันเถอะ กลับกลับ
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้พี่ยังเห็นแมวต้นน้ำอยู่กับพี่เลย
ใช่ใช่
พี่อยู่กับต้นน้ำนะ
มันว้าไง ผมกลับแล้วนะระวังด้วย
ให้รอผมด้วยดิ ไม่รอกันเลยนิสัยเสีย คนพูดไม่ดีเดี๋ยวไปตบเลย
กินแตงโมยั่วพระ
เออ คุณไม่ต้องกินแตงโมยั่วหรอกคุณมีกี่อันเถอะ
มีหนึ่งอัน
เอาดิผมมีสี่สิบกว่าอันอ่ะ
โอ้ไม่ต้องมาโม้
เป็นพยานนะผม
ไหน
นี่ครับ
เหรอ ไอ้ลงแล้ว ก็อยู่นั่นอยู่ข้างบน
ดิติดปลาร้า ขึ้นไม่ได้อีก
สบาย
ผมว่าขึ้นได้ปะคุณ
พี่เหมียวนายขึ้นได้เปล่าไม่ได้โว้ย
ขึ้นไม่ได้ครับ
น่าสงสารช่างเถอะ
ผมไม่ฟ้าก็ไม่เจอตัวคุณครับ ต้นน้ำแมวหาย
ไหน
แมวหาย
นั่นผมเห็นอยู่
มันไม่ได้อยู่กับผม
แต่มันอยู่กับผม
แต่มันไม่ได้อยู่กับผม
เออ ผมอัดได้ยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราถึงบ้านเราจะจบคลิป
ผมจบตั้งนานแล้วครับเนี่ย
จบคลิปเหรอ
อ่าจบตั้งนานแล้วมันในนั่นพื้นที่เหลือน้อยแล้ว
ครับผมนะครับ
ผมชอบจุดจิต
อืมเราแบบเดียว
ฮะ
เราแบบเดียว
เออผมบอก ต้นน้ำรอด้วยนะ
โอเค
ที่
ลง
ที่เจ็ดไม่ได้ ไม่ได้บอก มันบอกเจ็ดยังไง
ช่างมันไม่เป็นไร
โอเค ผมไม่ได้หมายถึงตรงนี้นะ
นี่บ้านเรา
ไม่ใช่
ใช่อย่ามั่ว
เราไม่มี เราไม่มีใช่ แต่คุณคุณเข้าทางลับไป ทางลับเรา
เออ
ผมไม่เจอบ้าน
เรื่องของคุณ
เจอบ้านแล้ว โอ้คุณมาติดบ้านด้วยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวคุณโดนดีด้วย
ได้
เราฟังนี้เพลงนี้มีฟัง อ๋อไม่ทำไมตอนนี่ยังไม่มืดอีกเหรอ
อืม อ่าสำหรับนี้ก็เก็บแมวก่อน เดี๋ยวนายเข้าไปเลย
ต้นไม้ต้องอาบน้ำกันก่อน ตอนจากล่างมาน้องของพี่อุ่นให้แล้ว อันนี้ของพี่นะ
อือหือ
เราพี่ยืนอยู่เนี่ยเนี่ยของพี่พี่อุ่นให้
ขอบคุณ อ่าอาบน้ำเสร็จแล้วอ่าสวัสดี
เอาอาบไว้จังอ่ะ
สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel ผมและ จี เอ็น happy นะครับ บ๊ายบาย